ใครที่บอกว่าไมเคิลคาริคเก่งแค่เกมสวนกลับ ใครที่บอกว่าเจอทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้หรือว่าอาร์เซนอลมันเข้าทางเราเฉยๆ วันนี้คำตอบมันจบแล้วครับ บททดสอบที่แท้จริงอย่างฟูแล่มที่เราผ่านมันมาได้แบบดราม่าระดับ 5 ดาว จากนำสบายๆกลายเป็นเกือบพังและจบด้วยฮีโร่คนเดิม วันนี้ผมจะมาแกะแท็กติกให้ฟังว่าคาริคปรับทีมยังไงทำไมเกมรับเราถึงดูเก๋าขึ้น และใครคือกุญแจสำคัญที่จะขาดไม่ได้ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอยากแพร่มฟุตบอลกันครับ เอาละครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดในเกมล่าสุด ผมขอปูพื้นนิดนึง คือก่อนหน้านี้เนี่ยบรรยากาศในทีมของเรามันกำลังมาดีเลยใช่ไหมครับ หลังจากที่คาริคคุมทีม ชนะทั้งซิตี้และก็อาร์เซนอลมาได้ ตอนนั้นทุกคนชื่นชมนะครับ แต่มันก็ยังมีคำถามตัวโตๆติดอยู่ในใจแฟนบอลอย่างพวกเราครับคำถามนั้นก็คือแล้วถ้าเราเจอทีมเล็กที่มาตั้งรับลึกๆล่ะ คือตอนที่เจอทีมใหญ่เรามีพื้นที่ให้วิ่งสวนกลับไงครับ แต่กับฟูแล่มเนี่ยสื่อเมืองนอกเขาพากันพาดหัวเลยนะว่า นี่คือ real test หรือการทดสอบของจริงสำหรับคาริค เพราะฟูแล่มยุคนี้เคี่ยวมาก บางครั้งก็รับลึกแล้วก็ปล่อยให้เราครองบอล โจทย์ก็คือยูไนเต็ดที่ต้องเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่จะเจาะเข้าไหม หรือจะแป๊กเหมือนที่ผ่านๆมา และคำตอบหลังจบเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมขอสรุปสั้นๆให้เลยว่า เราสอบผ่านแบบหืดจับครับ รูปเกมก็คือมีทั้งช่วงที่เล่นเทพ ช่วงที่สะดุดขาตัวเอง แล้วก็กลับมาเทพใหม่ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวผมไล่เรียงให้ทีละจุดนะครับ ประเด็นแรกที่ต้องพูดถึงคือวิธีการเจาะประตูฟูแล่มครับ ในเมื่อเขาเล่นกันได้อย่างเหนียวแน่น อาวุธที่คาริคใช้หนึ่งในนั้นก็คือลูกนิ่งครับ ประตูที่เราได้ส่วนหนึ่งมาจากลูกฟรีคิกครับ จังหวะนี้ต้องขอบคุณ VAR ด้วยที่เปลี่ยนจากจุดโทษของคุณย่ามาเป็นฟรีคิก ซึ่งกลายเป็นดีสำหรับเราซะอย่างนั้น และสูตรที่ใช้ได้ตลอดกาลในยุคนี้ก็คือบรูโน่เปิด คาเซมิโร่โขก ทุกคนเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาล 2025 ถึง 2026 มาเนี่ย คู่นี้เขาทำสถิติแอสซิสต์ให้กันไปแล้วถึง 7 ลูก คือบรูโน่รู้ใจคาเซมิโร่มากๆ เปิดไปเสา 2 ทีไรได้ลุ้นตลอด และนี่คือหนึ่งในอาวุธที่เราใช้จัดการกับทีมตั้งรับแบบเหนียวแน่นครับ ต่อมามาดูกันที่แดนกลางกันบ้างครับ เกมนี้คาริคจูนเครื่องจนเจอสูตรที่ลงตัวแล้วครับ โดยการดึงน้องรักอย่างค็อบบี้เมนูกลับมาประสานงานกับรุ่นพี่ ภาพรวมแดนกลางของเรา 3 คนแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมากครับ คาเซมิโร่เป็นตัวชน คอยสกัดบล็อกลูกยิง แล้วก็เก็บลูกกลางอากาศในเขตโทษทั้งสองฝั่ง บรูโน่เป็น playmaker คอยจ่ายบอลสร้างสรรค์เกม ส่วนค็อบบี้เมนูคนนี้สำคัญครับ รับบทเป็นตัวเชื่อม หรือว่า connector ครับคอยแย่งบอลตอนฟูแล่มเริ่มตั้งเกม แล้วก็ลำเลียงบอลให้เพื่อน ความพีคคือประตูที่ 2 ครับ จังหวะประสานงานสวยมาก คาเซมิโร่โชว์เหนือด้วยการจ่ายบอลแบบ no look pass ทะลุช่องให้กับคุนย่าหลุดเข้าไปซัดแสกหน้าแบนเลโนตูมเดียวหาย นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเกมรุกเราเริ่มมีความแม่นยำและเข้าใจกันมากขึ้นครับ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือการยืนตำแหน่งของไบอันเอมูโมครับ การมีเขาในสนามทำให้เกมรุกเราไหลลื่นขึ้น เพราะเขาไม่ใช่แค่รอยิงครับทุกคน แต่เขาชอบเล่นชิ่ง 1-2 1 ตัวประกบ แล้วก็เปิดช่องให้เพื่อนร่วมทีมสอดขึ้นมา มันทำให้แนวรับของคู่แข่งจับทางยากกว่าเดิมเยอะ ทีนี้มาดูเกมรับกันบ้างครับ ภายใต้การคุมทีมของคาริก ผมสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคือว่าเราเลิกบ้า pressing สูงแล้วครับ แทนที่จะวิ่งไล่บอลจนหมดแรง ทีมเลือกที่จะถอยมาตั้งรับแน่นๆในแดนของตัวเอง ปล่อยให้ฟูแล่มพาบอลขึ้นมา แล้วก็รอจังหวะเข้าปะทะหนักๆ หรือว่าตัดฟาวล์ทางยุทธวิธีในจุดที่ไม่เสียเปรียบครับ แต่วิธีนี้มันคือดาบสองคมนะ ข้อดีคือเข้าบอลแม่นแบบคาเซมิโร่หรือว่าลิซานโดมาร์ติเนสเราก็จะได้บอลสวนกลับทันที แต่ข้อเสียคือถ้าพรวดหรือเข้าผิดจังหวะ มันจะกลายเป็นฟรีคิกอันตรายหน้าเขตโทษ หรือที่แย่กว่านั้นก็คือเป็นจุดโทษครับ ซึ่งเกมนี้เราก็โดนเล่นงานจุดนี้แหละครับ ช่วงท้ายเกมเราเสียจุดโทษให้กับลาอูฮิมิเนสยิงเข้าไปในนาทีที่ 85 ตามด้วยโดนเควินยิงตีเสมอในนาทีที่ 91 จากที่นำ 2-0 กลายเป็น 2-2 แบบช็อกตาตั้งกันไปเลย วินาทีนั้นผมนั่งดูอยู่บอกเลยว่ามือสั่นใจสั่นครับ คือโมเมนตัมมันเหวี่ยงไปทางฟูแล่มหมดแล้ว สาเหตุหลักๆเลยก็คือคาริกตัดสินใจถอดคาซิมิโร่ออกในนาทีที่ 74 แล้วส่งมานูเอล อูกาเต้ลงมาแทน กลายเป็นว่าพอขาดลุงเกษมไปเนี่ย ทีมเราถอยลงไปรับลึกแบบสิ้นหวัง รับลึกจนเกินไปจนเข้าทางฟูแล่มไปหมด แต่ครับแต่ในความมืดมนเราก็ยังมีแสงสว่างอยู่ในนาทีที่ 94 ช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายเบนจามินเชสโก้ครับพลิกหมุนตัวและยิง บอลพุ่งเข้าไปตรงตะข่ายจบเกมเราชนะ 3-2 แบบสนามแทบแตกสรุปนะครับเพื่อนๆเกมนี้สอนให้เรารู้ว่า 1 คาริกสอบผ่านครับแม้จะเป็นการสอบผ่านแบบคาบเส้น แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทีมชุดนี้ก็พอจะมีดีที่จะเจาะทีมที่เล่นเกมแบบเหนียวแน่นได้นะ ก็มีใจสู้จนวินาทีสุดท้าย ข้อ 2 ครับคาเซมิโร่คือหัวใจ มันชัดเจนมากว่าพอถอดเขาออกมาแดนกลางและเกมรับยวบลงทันที มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าลุงเกษมแกคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความดุดันกับวินัย และข้อที่ 3 ครับโมเมนตัมก็ยังอยู่ การชนะแบบโกงความตายแบบนี้ ก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้ทีมอย่างมหาศาลนะครับในการลุยต่อช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ ก็ถือว่าเป็น 3 แต้มล้ำค่าและก็บีบหัวใจสุดๆนะครับสำหรับยุคของกุนซือชั่วคราวอย่างไมเคิลคาริคคำถามประจำคลิปวันนี้ครับทุกคนคิดว่าถ้าเกมหน้าเราไม่มีคาเซมิโร่ลงสนามหรือต้องพักยาวเพื่อนๆคิดว่าใครควรจะลงมาเล่นแทนเพื่อให้เกมรับไม่ยวบแบบในนัดนี้ระหว่างอูกาเต้คนเดิมหรือจะลองดันคนอื่นเข้ามาแทนดีคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ช่องอยากแพร่มฟุตบอลของเราด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีครับ